อ่า
ผัดกะเพราหอยลายค่ะ
กะเพราหอยลายนะคะ
อ๋อ
ของโปรดอีกแล้ว
แนวแซ่บแล้วค่ะ
<laughs> เมนูแซ่บ
ผัดกะเพราหอยลายสดสด
อืมสดๆเลยนะค่ะ
ป๊อดสดๆนะคะ
นี่สดสดเลย
สดๆเลยจ้ะพี่น้อง
บู อืมฟังแต่เสียงก็แซ่บแล้วค่ะ
หอยลายนะครับตัวใหญ่ๆเอ๊ะๆ
บู๊ยเสียงเลย
อันนี้คือผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพรา แต่ว่าสูตรสุดท้ายครับผัดพริกเผา
โอ้ใช้สูตรแบบพริกเผา จัด
ใช้น้ำมันมะพร้าวโคโค่วัน
โอ้
ป๊าดแค่นี้ก็หอมแล้ว
เป็นน้ำมันมะพร้าวผัดได้ครับมือนี่นะ
โคโค่วัน
ครับ ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนึง
มันหอยนะคะจัด
อืม
เพิ่มความนัวนะ
ไป
เพิ่มความนัวชูรสชาติ
เพิ่มความนัว
อืม
ป๊าดอหย่างนี้ตัวเด็ดตัวเดิมบ่
ตัวนี้ตัวเดิมครับ
ตัวเด็ดตัวเดิม
อือแซ่บๆค่ะอันนี้
อันนี้ซอสผัดกะเพรา
แห้งหอม
อืม
อืม
หอมมากเลยเสียมถ้วยเฮ้าเสียมถ้วย
มันนี้ใช้นี่นะครับ โคโค่วันโก ขนาดหนึ่งลิตร
อืม
มะพร้าวครับผัด
แต่มันรสชาตินะคะตาโคโควัน
ผัดให้หอย พอสุกๆนะครับ รสชาติจะได้ออกหวาน
อือหือหอยสดดีนะลูก
อืมหอยหอยสดดี
อือหือแต่แซ่บเลย โตบักอ้วนเลย
แสดงว่าผ่านแล้วนี่
<laughs> กอง
ๆ
กองเทียบไปกินที่หลัง
ไอ้เป็นนั่งไอ้ที่ของขาดหอยที่หลัง
แล้วหอยก็ผัดประมาณนี้เหรอลูก
ไปพ่อทานยังเหมือน
ผาดชิมสิคะ
กินตัว
โอ้ยซิมอีกวันนี้เอ้าเสียบอะไร
อืมผาดชิมค่ะผาดชิม
อื ม โอ้เจ้าสิอิ่มก่อนเนาะ
โอ้ย
ที่เลย
กินอ่างมือแล้วเจ้า
น่า
อือหือ ตาตาโ
อืมแล้วใบกะเพราตกไผ่เลย
เห็นใบกะเพรานี้ครับใส่โหระพาแทนไปเลย
โอ้หัวผ้าค่ะ
อ้ โหระพายแล้วลูกให้แสบเข้ากันได้กับผัดหอย
แซ่บ
อือหือ
คล้ายๆผัดชาเนาะ
คล้ายๆผัดชา
อือหือ
คล้ายๆผัดพริกเผาลูกแต่ว่ามันออกเป็นรสชาติผัดกะเพรา
อ๋อ น้ำนี่ก็แซ่บแล้วว่ะปื๊ด
ใส่พริกชี้ฟ้าแดงเข้าไปเพิ่มสีสัน
อันนี้แห้งงามบัดนี้เป็นตาแซ่บเลย
เพิ่มสีสันนะคะ อือหือ
เพิ่มสีสันพริกชี้ฟ้าแดง
ข้าวสวยร้อนๆนะคะ
อืม
จัดลงไป
อืมเป็นตาแซ่บโอ้ย
นี่ ประมาณนี้เลย เขาสับนะ
อ้าวขาดไป
อื ม
อ้า
โอ้
วโอ้โห
แซ่บๆน้ำกันค่ะโอ้
ว้าว
ย เกือบ
อย่าอย่าอย่าได้เถอะอย่า
เดี๋ยวค่ะ
อือหือ ผัดหอยลายหอยลาย
ผัดหอยลายครับหอยลายผัดกะเพรา
อือหือ
กินข้าวน้ำกันค่ะ
ของแซ่บจากของแซ่บ
ของแซ่บจากสมุทรสาครครับ ใช้น้ำมันมะพร้าวโคโค่วันโก
ของเสียใจเย็นๆ อือหือ
พ่อเถอะพ่อหิวเขาแล้ว เอาเถอะ
กินโซ่กัน
กินโซ่กินโซ่